ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแงงกวง ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม โรงเรียนแงงกวงของเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนเอกชนที่ก่อตั้ง เพื่อจัดทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า 77 ปีและอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการมูลนิธิโรงเรียนแงงกวง ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช.นี่คือตราสัญลักษณ์โรงเรียนแงงกวงของเราครับ ปรัชญา ปัญญาคือแสงสว่างในโลก เอกลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ โรงเรียนสะอาดมีจิตสาธารณะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนแงงกวงมุ่งพัฒนาศักยภาพ ผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมเป็นคนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ก้าวนำทันเทคโนโลยี ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าคือการศึกษาสีเหลืองคือคุณธรรมความมีวินัย ต่อจากนี้เราจะนำทุกท่านไปเยี่ยมชมบริบทรอบๆบริเวณโรงเรียนของเรากันครับ ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา 2567 จำนวน 978 คน ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารครูและบุคลากร จำนวน 56 คน ทำเนียบคณะผู้บริหารโรงเรียนแงงกวงของเราครับ ซึ่งปัจจุบันบริหารงานโดย นายณัฐพล พงษ์ปิยานุรัตน์ ผู้รับใบอนุญาตและประธานมูลนิธิโรงเรียนแงงกวง ว่าที่ร้อยตรีปณัฐกรหานกล้า ผู้จัดการโรงเรียนแงงกวง นางสาวสุพัฒน์ ดีระเมียด ผู้อำนวยการโรงเรียนแงงกวง นายวิชัยทองนำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนแงงกวง นางสมจิตงามขุนทศ รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล นายธรรมรัตน์เจือจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนแงงกวงจัดประชุม Professional Learning Community PLC เพื่อเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ลดความโดดเดี่ยวของคณะครูภายในโรงเรียน ในการทำงานเพื่อปรับปรุงผลการเรียนของนักเรียนหรืองานวิชาการโรงเรียน นี่คือโรงเรียนของเราครับ โรงเรียนของเรามีทั้งหมด 6 อาคารด้วยกัน เรามีห้องเรียนเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้แก่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ซึ่งใช้สำหรับสอนทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการทางภาษาใช้สำหรับให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกทักษะการฟังและพูดภาษาต่างๆ ซึ่งได้แก่วิชาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาไทย ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และห้องสมุดที่ใช้สำหรับสอนและค้นคว้าหาข้อมูล บริการนักเรียนทุกคนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนี่ก็คืออาคารไม้เก่าแก่ของเราครับ เป็นอาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียนแงงกวงที่ก่อสร้างขึ้น ตั้งแต่เมื่อมีการก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาได้ไม่กี่ปี และปัจจุบันทางโรงเรียนของเราได้บูรณะซ่อมแซมให้ทันสมัยยิ่งขึ้น และได้ตั้งชื่ออาคารว่า อาคารทองหยก อีกทั้งยังมีห้องสื่อภาษาและวัฒนธรรมจีน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลและเรียนรู้อีกด้วย การต้อนรับบุคคลสำคัญ ในการเยี่ยมเยียนโรงเรียนแงงกวง วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 พณท่านนายเลี้ยว จุนหยุน กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น การประชุมชมรมโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมัยที่ 7 ครั้งที่ 2 วันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 พลตำรวจตรีดิเรก จิตอาราม รองผู้บังคับบัญชาจตรสบ7 ช่วยราชการภาค 3 พร้อมคณะ วันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 ดร.นิรุตติ สุทธินนท์ สมาชิกวุฒิสภาและคณะ วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 ท่านกรีจึงสุขุมและคณะ ท่านได้มอบองค์ขงจื้อ ผู้เป็นนักคิดและนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงของจีนให้กับทางโรงเรียนแงงกวง เพื่อสนองความต้องการของประชาชนทั่วโลกในการเรียนภาษาจีน ขอบคุณและสวัสดีครับ
โรงเรียนแงงกวงสอนภาษาไทยจีนอังกฤษ สู่สากลบนพื้นฐาน